สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูผู้ยักษ์เชียงรายครับนี่ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันเนาะ ผมก็เป็น แค่ผู้พิการครับ เดินไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมก็สามารถ ที่จะ เลี้ยงหนูขายได้เหมือนคนปกตินะครับนะผม เริ่มแรกผมก็ไม่มีความรู้อะไรหรอกครับ เรื่องการเลี้ยงหนูนะครับ ก็ได้ดูจากฟาร์มที่เขาเลี้ยงมาก่อนก่อนในยูทง YouTube นะครับนะผม อยู่ตรง YouTube แล้วก็ เอามาสั่งมา ทดลองเลี้ยงนะครับ แล้วก็ แก้ไขปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับ พัฒนามาเรื่อยๆวิธีการเลี้ยงต่างๆนะครับ ผมเป็นผู้พิการก็ถือว่าเมื่อก่อนก็เจ็บปวดก็ เจ็บปวดถึงเกือบเกือบตายนะครับเมื่อก่อนนะตกนั่งร้านนะครับ สามสี่ชั้นนะครับ ทำให้กระดูก อ่าสันหลังผมมันแตกละเอียดนะมันต่อไม่ได้เส้นประสาทขาด ซี่โครงหักแตกไปหลายซี่นะครับ แล้วก็ ปอดกระทบกระเทือนหัวแตกจำอะไรก็ไม่ค่อยได้นะครับ ก่อนพูดขนาดพูดยังไม่มีแรงนะครับ พูดอย่างนี้ไม่มีไม่มีเสียงนะครับ ทำลุกขึ้นอะไรแต่ละทีนี่ลำบากนะครับ ต้องมีคนช่วยเหลือตลอดเวลานะครับ ครับผมนะ เวลาอาบน้ำก็ต้องให้พี่ช่วยอาบให้ เวลาขับถ่ายช่วงแรกก็ต้องได้สวน สวนก้นสวนทวารนะครับนะครับ เพราะมันขับถ่ายไม่ได้ครับ ระบบเส้นประสาทมันขาดนะครับ ทรมานครับเมื่อก่อนครับนะครับ เข้าห้องผ่าตัดเป็นว่าเล่นนะครับเมื่อก่อนนะ อยู่โรงพยาบาล หรือว่าเป็นบ้านหลังที่สองนั่นแหละโรงพยาบาลนะครับ ก็นะครับ ผมก็หนึ่งปกติก็อยู่บนรถเข็นนะครับ อยู่บนรถเข็นนะครับ นี่ก็กำลังทำกายภาพบำบัดให้ตัวเอง อันนี้ก็ประดิษฐ์เครื่องออกกำลังกายนะครับ ยกขายกขึ้นยกลงนะครับ ให้เลือดมันหมุนเวียนนะครับ ก็คิดค้นประดิษฐ์เองนะครับนะครับ ต้นแบบก็เอามาจาก ที่ตึก ฟื้นฟูสภาพนะครับคนพิการที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะเจอเมื่อก่อนเมื่อก่อนอยู่เชียงใหม่นะครับ ผมเป็นพนักงานของมหาลัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ นะครับพอดีตกนั่งงานที่ทำงานนะครับนะครับ ผู้อำนวยการแล้วก็ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตานะครับ ที่มหาลัยเชียงใหม่นะครับก็ ก็อยากให้ไปทำงานกลับไปทำงานเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า อ่ามันทำเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีคนดูแลด้วยครับนะครับ อยู่คนเดียวก็ไม่ได้นะครับ เมื่อก่อนก็มีครอบครัวครับนะครับ เมื่อก่อน ก่อนจะมีครอบครัวนะครับ แต่ว่า อ่าพอเราอ่า เปลี่ยนจากคนปกติไปปุ๊บ เปลี่ยนเป็นคนพิการเนี่ย นะครับวันๆก็ไม่ได้ทำอะไรครับอยู่แต่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ แต่ผมก็ขายหนูได้นะ <laughs> มีลูกค้าโทรมา ติดต่อทั้งในไทยด้วยและพี่น้องต่าง ประเทศด้วยและประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับนะ ก็เคยส่งส่งหนูเนื้อไปเกาหลีก็เคยนะครับหนูเนื้อแบบชำแหละเนาะ ลูกค้าเขาสั่งนะครับนะครับ ก็จะเป็นร้อยโลอ่ะเมื่อก่อนนะแต่ตอนช่วงนั้นหนูไม่มีส่งให้เขานะครับ นะครับ ก็เลยไม่ได้ส่งไปนะครับจากฮ่องกงก็เหมือนกัน ก็จะไปขายนะครับแต่ว่า ติดที่ว่าเรื่องจัดส่งนะครับนะครับ ทีมงานผมเขาส่ง รถทัวร์อะไรไม่ได้อะไรเงี้ยเขาเลยไม่ได้ส่งไปนะครับ ลูกค้าก็ติดต่อเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรายึดตลาดหนูเนื้อเนี่ยยังไงก็ขายได้นะผมว่านะ นะครับอย่างผมเนี่ย วันละโลสองโล สามโล รายได้ก็ ก็พอเราเราสามารถ ที่ว่า เข้ามา ช่วยเหลือ เราได้นะครับในครัวเรือนเนาะ วันหนึ่งก็สองสามร้อยอะไรเงี้ยครับก็ยังดีนะครับเนาะ ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆนะครับดีกว่านั่งหายใจ ให้มันเปลือง อากาศ <laughs> ใช่ไหมครับ แล้วยิ่งคนปกติผมว่าก็ยิ่งน่าจะมีโอกาสทำได้ดีมากกว่าผมนะครับอย่างผมก็ทำอยู่บ้านทำตลาดอยู่บ้านอะไรเองเนี่ย ผมไม่ได้ไปชำแหละขายตามตลาดนัดตลาดตลาดอะไรนะครับผมผมผมใช้เฉพาะตลาดออนไลน์เท่านั้นนะครับ ครับผม ผมจะใช้เฉพาะตลาดออนไลน์เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นตลาดที่เปิดกว้างแล้วก็ คนเข้าถึงเราได้ง่ายนะครับ นะครับ คนเข้าถึงเราได้ง่ายแล้วก็ทีนี้ก็ รายได้ส่วนใหญ่ผมก็มาจากตลาดออนไลน์ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ด้วยนะครับ แล้วก็หนูเนื้อนะครับนะลูกค้าต่างจังหวัดก็สั่ง สั่งเยอะนะครับยาวอาทิตย์หนึ่งสี่สิบโลแต่ว่า ทางเชียงรายทางภาคเหนือผมเองนี่ก็ยังเลี้ยงน้อยคนบริโภคก็ยังน้อยนะครับ ยังไม่เหมือนกับภาคอื่นๆอย่างเช่นภาคอีสานในตลาดใหญ่นะครับภาคตะวันออกภาคกลางอะไรครับนะ ก็ ก็ ผมก็ ขอเป็นกำลังใจนะครับให้สำหรับพี่น้องมือใหม่ทุกท่านเนาะผมผมทำฟาร์มผมไม่ได้หวังอะไรมากมายนะครับ เงินทองผมไม่ได้หวังอะไรมากมายคือว่าผมบังผมแค่ ทำเป็นรายได้เสริมเนาะสำหรับผมที่พิการเนี่ยนั่งรถเข็นอย่างเงี้ยครับผมพิการนั่งรถเข็นเนี่ยครับ อยู่แต่บ้านนั่งรถเข็นแต่ว่า ก็สามารถเลี้ยงหนูสร้าง อา อาชีพเสริมให้ตัวเองได้นะครับนะผม ใครจะดูถูกผมผมก็ไม่ว่านะครับนะครับ ใครจะใส่ร้ายป้ายสีผมดูถูกผมต่างๆนานาผมก็ไม่ว่านะครับ นะครับ เพราะว่าผม ทำแล้วผมมีความสุข ที่ว่าผมได้แบ่งปันนะครับ แบ่งปัน ถึงไม่มีเงินทองแบ่งปันผมก็แบ่งปัน แนวทางความคิดนะครับนะครับ การเลี้ยงหนูในรูปแบบใหม่ๆที่ผมทำขึ้นนะครับ อาจจะมาดูถูกว่าผมทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่เป็นไรครับนะครับ สำหรับผมคือมิตรภาพนะครับผมนะครับ ดีแค่ไหนแล้วที่เราได้มารู้จักกันเนาะ นะครับอยู่ด้วยกันไม่ถึงร้อยปีนะครับนะครับผม นะครับ ฟาร์มผมนี่มิตรภาพครับนะครับใครมาดีผมก็ดีตอบนะครับ อาจจะดูถูกผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่อ่าพวกท่าน ลองมานั่งรถเข็นอย่างผมนี่นะครับมาใช้ชีวิตที่ยากลำบากเหมือนผมนะครับ แต่ท่านจะรู้เองว่าชีวิตคนพิการยังไงนะครับผมนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องมือใหม่ทุกท่านนะครับผม ติดขัดปัญหาเรื่องการเลี้ยงหนูยังไงปรึกษากันได้ฟรีครับไม่จำเป็นต้องมาซื้อหนูจากผมนะครับ ผมแนะนำให้ฟรีนะครับแนะนำการเลี้ยงแนะนำการตลาดให้ฟรีนะครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ